นพี่อ้วนนกเขาใหญ่นะคะ
วันนี้ เอาพ่อเทพออกมา
เอาพ่อเทพออกมา
ดู พ่อเทพแค่นี้ก็พอแล้ว อ่ะลองจกอีกทีขาดความสมบูรณ์นะเพิ่งจกออกมาเมื่อสักพักนี่เลยครับ
อืม
จกออกมานะครับ ความสมบูรณ์ไม่ค่อยมี เอาเทพไปยกให้สวยดิลูก สวยสวยสวยๆอีกสูงอีก
<laughs> เปลี่ยนข้าง
เขาขาดความสมบูรณ์นะทุกคน
อืม
ไม่ได้เคยเจอแสงสว่างสักที อาบแดดเห็นไหมนะ มันห่วงอาบแดดก็ยกไม่สวยเลย
<laughs> มองหน้าพ่อ
เดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะครับเขาคือใคร ระแวงแมวนะครับ ตัวนี้คือพ่อจะบิวดูใกล้ๆตัวนี้คือนกต่ออีกตัวหนึ่งนะครับมีทั้งแว่นแก้วในตัวเดียวนะครับมีเขาเป็นแว่นแก้วแข้งแตกตลอดสองข้าง นะครับมีบัวขีดด้วย นะครับ แล้วก็เป็นเทพนมด้วย นะครับเป็นนกต่อด้วย นกตัวนี้มีอะไร หลายๆอย่างในตัวเดียวครับเป็นนกที่มหัศจรรย์สำหรับตัวผมนะเป็นนกต่อของผมที่แบบเฮ้ยมันมหัศจรรย์มาก นะครับ เป็นนกป่าร้อยนะ
อืม
เป็นนกป่าร้อยที่มีแว่นแก้วเป็นนกป่าร้อยที่แข้งแตกทั้งตลอดทั้งสองข้างเลยนะครับแข้งแตกตลอดเลยนะทั้งสองข้าง
อืม
นะครับเป็นนก บัวขีดด้วย แล้วก็เป็นเทพนมด้วยนะครับแต่เป็นเทพนมที่ยกตับแรก ตับเดียว
อืม
นะครับยกเฉพาะตับแรกตับเดียวนะครับสมมุติยกตัวอย่างอย่างเช่น ผมแขวนไว้ในบ้านแล้วผมเดินผ่านตอนเช้า เขาก็ยกตับแรกของตอนเช้าที่ผมเดินผ่าน
อืม
นะครับ สมมติเจอหน้าตอนกลางวันเดินผ่านเขาก็จะยกปีกอีกแต่เป็นตับแรก นะครับเจอกันตอนเย็นก็จะยกอีกแต่เป็น อีกหนึ่งตับ ก็นกตัวนี้นะครับความสมบูรณ์ตอนนี้นะตอนนี้ยังไม่เต็มร้อยนะครับเพราะว่าเพิ่งเอาออกจากห้องเพาะมานะครับอยู่ห้องเพาะคืออยู่ห้องใต้หลังคามาเป็นปีเลยนะครับไม่เคยเจอแสงไม่เคยเจอท้องฟ้านะครับถ้าเป็นภาษาเราเล่นนกก็คือนกไม่เคยเห็นฟ้า
อืม อืม
วันนี้วันแรกที่เขาเห็นฟ้านะครับ เพิ่งจับออกมานะครับก็
ให้ลูกดีมากนะทุกคนเสียงอะไรอย่างเงี้ย
เขาเป็นนกสองกุกเต็ม
จ้ะ
นะครับเขาให้ลูกที่เหมือนที่สุดคือเจ้าบี
อืม
นะครับ แล้วก็ให้ลูกตัวเมียตัวแรกเลยนะครับยกปีก หลังจากนั้นก็คือไม่มีใครอยู่กับเราเลย
ใช่เลยไม่รู้จริง
นะครับ แล้วก็ ไม่ได้เช็คเลยสักตัวเดียวนะครับมีคนขอแบ่งไปทั้งหมดและแบ่งไปโดยที่ เรา
ๆราคาวัดใจ
เป็นราคาวัดใจคุณเอาไปลุ้นเอาเป็นราคาลุ้นนะครับคุณเอาไปลุ้นเอาเพราะว่าเรา
อืม อืม เดี๋ยวเดี๋ยว
ก็ไม่รู้
เดี๋ยวทุกคนจะสงสัยว่าทำไมพี่อ้วนถึงเปิดแบ่ง
ไม่มีจะกินนะครับ
<laughs>
คือที่สาเหตุที่เปิดแบ่งนี้ก็คือ เอาคอนเซปต์เรามา ใช้นะครับตอนนี้จะวนให้รอบบ้านเลย
อืมอืมอืม
ยังไม่ครบนะครับคอนเซปต์ของผมก็คือตั้งแต่ถ้าใครติดตามมาจะรู้ว่าพี่อ้วนจะเปิดแบ่งทุกตัว นะครับแต่ก็คือราคาจะอยู่ที่ความสามารถนก นะครับผมจะเปิดแบ่งทุกตัวเลยมีคนถามหาเทพนม
อืม
ซึ่ง เราบอกว่าเรามีลูกเทพนมตอนนี้3ตัว
เขาไม่เอาลูก
ซึ่ง เป็นลูกเทพนม อายุไม่ถึง3เดือน
อืม
นะครับทั้ง3ตัวเลยนะครับ เป็นลูกโทนทั้งหมด
อืม
แต่เป็นเทพนมไม่ใช่ตัวนี้เป็นเทพนมอีกตัวหนึ่ง
อืม
ซึ่ง เป็นลูกชุดแรกของเขา ซึ่งเราการันตีไม่ได้อย่างตัวเนี้ย พี่เจ้าบีอ่ะยก
อืม
นะครับที่เป็นตัวเมียแต่ตัวผู้อ่ะไม่ทันได้เห็นนะครับเพราะว่าเสียชีวิตก่อนงูอมหัว
อืม
นะครับแล้วก็มาหลังๆก็ไม่ได้เห็นเลยนะครับเพราะว่าเปิดแบ่งตั้งแต่เด็กไปหมด นะครับเราก็บอกไปลุ้นเอาเพราะว่าถ้า มันไม่ยกมันก็จะเป็นสไตล์เจ้าบีนะครับก็คือจะเรียกทีที
จ้ะ
แล้วก็เนี่ยตัวเล็กๆอย่างเงี้ยมันจะคือโอ้โหเขาแบบสไตล์แบบ
เรียกโยนครูเก่งอืม
ดุๆหน่อยอ่ะสไตล์แบบดุๆและเร็วนะครับลูกเจ้าตัวนี้นะ
อืมอืมอืม
ก็เลยมีคนถามว่าเทพนมแบบยกมีไหมพี่เราก็เลยบอกว่าโอเคเดี๋ยวจะเอามาเปิดแบ่งให้
อืม
ควักออกมาจากห้องเพาะเลย
<chuckles>
นะครับตอนนี้ เขาทิ้งไข่ไว้ใบหนึ่งนะครับก็คือตอนนี้ตัวเมียฟักไข่อยู่ก็มาลุ้นกันว่า
อืม อืม
ถ้าสมมุติว่า ราคาตรงกัน ก็ผมก็จะได้ไข่ไว้ใบหนึ่ง
อืม
นะครับ แมวเขาแมว โอ้ย ชะเง้อมองเลย
<chuckles> แมวจริง
ดูเห็นไหมดูชะเง้อเลยไม่เคยเห็นแมวนะครับ
แมวจริงๆเลยแหละ
เห็นไหมเขาก็เลยระแวงระแวงหน่อย ไอบีเลยจริงๆไอบีเหมือนมัน
พี่ กำลังจะพูดเลยพี่พูดผิดแล้ว
บีอ่ะ ได้ติดมาแค่ สำเนียงคารม
อืม
แล้วก็แข้งแตกตลอดบีแข้งแตกตลอดสองข้างนะครับ
อืม
แล้วก็ได้พ่อเป็นบัวขีด แต่ได้บัวแต้มของแม่มา
อืมอืม
พรุ่งนี้ มันเย็นแล้ว เรื่องดูดันไม่เกรงใจใครอ่ะ ถ้าใครเอาตอนนี้นะครับมันเป็นช่วงที่เราจัดโปรเพื่อที่จะวนนกรอบบ้านเลยเอามาลงให้ดูทั้งหมดเลยนะครับทั้งที่ไม่เคยลงหรือบางตัวอาจจะเคยลงมาแล้วเราก็จะย้อนกลับมา ให้ท่านอีกคือจะครบทุกตัวแล้วก็
อืม
บางตัวก็อาจจะเก็บเลยนะถ้าปล่อยไม่ได้ก็จะเก็บเลย
อืม
บางตัวถ้าปล่อยได้ก็คุณก็ไปดูแลแต่ถ้าปล่อยไม่ได้ผมก็จะเก็บทันทีนะครับก็มันเป็น
อืม
จัดโปรโมชั่นนะครับ ถ่ายลงนกรอบบ้านทั้งหมดที่มี
อืม
นะครับให้ทุกคนได้ดูไม่มีกั๊กนะครับ ใครอยากดูแบบไหนถ้าเรามีเราก็จะมาให้ดูนะครับตัวนี้นะครับเป็นเทพนม แต่ถ้ายกตับแรกจะยกแค่ตับแรกตับเดียวนะครับ เนี่ยถ้าเราเอามาจดรอบสองรอบสามเขาก็จะไม่ยกนะครับเขายกตับแรกตับเดียวแล้วก็เขายกสุดนะ ปกติเขายกสุดสองปีกเลยนะ
อืม
แต่เนื่องด้วยว่าความสมบูรณ์เขาไม่มีแล้วเขาระแวงแมวด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นนกที่เราผสมอยู่ควักออกมาจากห้องผสมเลย นะครับ จริงๆอ่ะถามว่าเราอยากเอาออกมานานหรือยังจริงๆอยากเอาออกมานานแล้วนะแต่ตัวเมียยังไม่ไข่
อืม
ตอนนี้เราตัวเมียไข่แล้วฟักไข่แล้ว เอาออกมาได้นะครับ
ผสมปีหนึ่งแล้ว
ใช่ผสมไปปีหนึ่งแล้ว
เพราะว่าเขาทะเลาะกับตัวเมียตลอด
จริงๆอ่ะเป็นนกที่ตีตัวเมียนะตัวนี้เป็นนกที่ดุนะตีตัวเมียเข้ากับตัวเมียยากมากนะครับ
อืม
เปลี่ยนตัวเมียเป็นว่าเล่นเลยนะครับ ก็ เอาเป็นว่า อ่ะเปิดแบ่งราคาจัดโปรนะครับ 4,000 บาทไม่รวมส่ง
อืม
นี่ คุณได้ไปคุณจะคุ้มอะไรบ้าง ได้หนึ่งเทพนมสองแว่นแก้วสาม แข้งแตกตลอดทั้งสองข้างนะครับ เป็นสองกุกเต็ม นะครับและเป็นนกต่อด้วย
เป็นนกต่อด้วย อืม
แค่ราคานี้นกต่ออย่างเดียวก็คุ้มแล้วนะครับ อ่ะโอเค บัวขีดต่างหาก วายแมวมาแล้ว ทุกคนแมวมา
<laughs>
โอเคเนี่ยเห็นไหมเขาก็ระแวงนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะคะ
ย้ำอีกทีนะ 4,000 บาทไม่รวมส่งนะครับ ราคานี้แค่จัดโปรชุดนี้นะครับ ไม่มียืดยาวนะครับ วนไปเรื่อยๆ ตัวอื่นไปเรื่อยๆนะครับ ให้เวลาไม่นานนะ เพราะว่าเราจะเอาเข้าเพาะต่อชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ผ่าน
อืม
บ๊ายบาย
โอเคค่ะบ๊ายบายค่ะ